สองคนเห็นไหมเพื่อนไปไหนคะ
อย่างนี้แหละเข้าใจไหม ให้โรงเรียนพวกเราไงนู่นอยู่นู่นไง ว่านี้โรงเรียนเราเหรอเนี่ย
ใช่แล้วครับด้านหลังครับลูกเรามาทุ่งนา นี่คือด้านหลังของโรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
โรงเรียนเรา
ครับ
มันไม่ใช่โรงเรียนเรา ใช่
ใช่แล้วอันนั้นคือศูนย์เด็กน้อยไงคะห้องเด็กเล็ก
นั่นห้องเราอยู่ตรงนู้น
นี่
ของพี่ใหญ่อยู่ฝั่งนู้น ของก็อยู่แอร์ มันไม่ใช่ห้องแอร์
อ่าพี่ขุน stop ค่ะเราอยู่ตรงนี้ดูเห็นลูกเห็นไหมคะ
เห็น
เห็นอะไร เห็นโรงเรียนหนึ่งเห็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กห้องบริบาลอ่าแล้วก็เห็นทุ่งนาไหมคะ ทุ่งนามีอะไรครับ
มีอะไรลูก
อ่าอ่าไปดูกับคุณนี่เดี๋ยวคุณนี่จะให้ดูดู
อะไรเห็นไหมคะรู้จักไหมคะ
อ่าพี่ขุนมาพี่ขุนมาดูลูก
ข้าวรวงข้าวเห็นไหมคะ
เมอรินไปดูค่ะเมอรินขยับเข้าไปใกล้ๆแล้ว
ไหนมาดู มาดูใกล้ๆอ่ะมาดูใกล้ๆแต่อย่าดึงนะจับได้
อ่ะตูนเดินไปนะคะตูนเดินไปลูก
จับดูจับได้แต่อย่าดึงของเขานะ
เดินไปครับอาวาเดิน
ว่าวันนี้น้ำเห็นมันเขียวอยู่
อ่ะ
อ่ามาอีก
เออดูสิ
อีกอาทิตย์หนึ่งเราก็ได้กินข้าวแล้วข้าวนี้เขาก็จะ
ข้าวที่เด็กๆทานทุกวันไงคะ
เกี่ยวข้าวที่เด็กๆทานทุกวัน
เขาเรียกว่าข้าวนึ่งข้าวสุก
หนูเห็นไหม
อันนี้คือข้าวเปลือกอันนี้คือทุ่ง
ระวังใบมัน
ทุ่งนารวงข้าว
เขียวหมดเลย
ก่อนที่จะมาเป็นข้าวก่อนที่จะมาเป็นข้าวชาวนาเขาก็จะเอาเมล็ดข้าวที่มันแก่ๆไปเพาะให้เป็นกล้าข้าวเล็กๆเสร็จแล้วเขาก็จะเอามาปลูกลงในนาข้าว
มั่งนี่ นี่มันยวงใหญ่
ใส่ปุ๋ยให้น้ำข้าวก็จะเจริญเติบโตออกดอก พอถึง เวลาที่ดอกร่วงหล่นก็จะกลายเป็นเมล็ดข้าวเป็นรวงๆแบบนี้พอข้าวแก่พร้อมที่จะเป็นเมล็ดให้กินแล้วเขาก็จะเอาเคียวมาเกี่ยว
ข้าวเล็บ
ทีละต้นทีละต้นบางคนก็ใช้รถเกี่ยว
ลอง
ใครที่ใช้รถเกี่ยวเขาก็จะเอาไปตากตรงลานตากให้มันแห้ง
ลองลองจับสีเขียวดูสิให้ดู อำเภอสีเขียวอ่ะ
แล้วก็ตักใส่กระสอบเอาไปสีเป็นข้าวเม็ดสีขาวๆที่เด็กๆกินทุกวันนี่ไงคะ เห็นไหมคะ
เด็กเด็กเด็กกินข้าวเปลือกหรือว่ากินข้าวสารหรือว่ากินข้าวสุก
เขียวเขียว
ข้าวอะไรคะ ข้าวสุก
ข้าวสุก
เราต้องกินข้าวสุกนะคะ
อย่าไปยืนนะลูก